อยู่ๆมาแจ้งขึ้นค่าเช่าแบบนี้ ทั้งที่สัญญาเช่าเดิมยังไม่หมดอายุ มันหมายความว่าไงคะ
ก็ค่าเช่าเดิมมันไม่พอค่าใช้จ่าย ขอขึ้นค่าเช่าก็เพื่อช่วยวัดถือว่าทำบุญไปซะ
ข้าวของกรรมการข้าวของของวัดได้ข่าวว่าก็ยังไม่แยกบัญชีให้เรียบร้อยเลยนี่
จริง ไม่รู้ว่าเงินจะเข้าวัดหรือว่าเข้ากรรมการกันแน่
อ้าว ถ้าพูดอย่างนั้นน่ะไปถามเจ้าอาวาสด้วยกันไหมล่ะ ไปที่โรงพยาบาลกันตอนนี้เลย
ไม่ต้องให้เดือดร้อนพระท่านหรอกค่ะ ในจดหมายก็ลงนามโดยคณะกรรมการของวัด เราก็คุยกับกรรมการนี่แหละอยู่ๆจะมาขึ้นค่าเช่าแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
ก็ใครจ่ายค่าเช่าไม่ไหวก็ย้ายออกไปซะ คนพร้อมที่จะเช่าอ่ะมีอีกเยอะ
นี่ปู่ย่าตาทวดฉันน่ะบริจาคให้วัดตั้งเท่าไหร่จะมาไล่กันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้ไล่แค่ขอขึ้นค่าเช่าแต่ถ้าจ่ายไม่ไหวอ่ะ ก็ย้ายออกไป
แต่สัญญาเช่ามันยังไม่หมดอายุ ถ้าพวกเราฟ้องขึ้นมาเนี่ย ทางวัดจะเสียหายได้นะคะ
โอ้ย ถ้าว่ากันตามกฎหมายนะ สัญญาเช่าบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ ทำกันตั้งแต่ปู่ย่าตายาย จนตายไปเกิดใหม่มาสองสามรอบแล้ว แล้ว ทำไมอ่ะทางวัดอ่ะจะขอขึ้นค่าเช่าบ้างไม่ได้เหรอ
นี่พวกน้าไม่ได้เป็นคนเซ็นสัญญาเช่าเองเหรอคะ ถ้าผู้ทำสัญญาเช่าเสียชีวิตไปแล้ว สัญญาเช่าจะถูกระงับนะคะ
จะเซ็นไม่เซ็นน่ะมันสำคัญตรงไหนขึ้นพรวดพลาดแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่มีศีลธรรม
ธุรกิจก็ส่วนธุรกิจ วัดก็ส่วนวัด แต่ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนะ ผมจะให้ทนาย มาฟ้องไล่ที่เอาให้หมดตัวกันไปเลย
ฟ้องเลย พวกเราไม่กลัวหรอกพวกเราก็มีทนาย นี่ไงทนายน้องแพท ฟ้องมาก็ฟ้องกลับเหมือนกันอย่า
ใช่ฟ้องมาแล้วก็ฟ้องกลับ
ใช่ ไม่กลัวหรอก
เราไม่กลัว